สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกประเด็นการเมืองอเมริกันที่ดุเดือดมากนะคะ จากแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่ง เป็นคลิปวิดีโอที่วิเคราะห์เรื่องราวของโดนัลด์ทรัมป์ได้แบบถึงพริกถึงขิงเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าคลิปนี้เขาชำแหละเรื่องอะไรออกมาบ้าง ตั้งแต่ความพยายามจะซื้อเกาะกรีนแลนด์ ไปจนถึงการวิเคราะห์สภาพจิตใจของผู้สนับสนุนเขาเลย
ครับ และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในการวิเคราะห์ชิ้นนี้เนี่ย คือเขาไม่ได้มองเหตุการณ์แยกกันเป็นส่วน ๆ นะครับ แต่พยายามเชื่อมโยงเรื่องราวบนเวทีโลก กลับเข้ามาสู่ผลกระทบในประเทศ และก็วัฒนธรรมทางการเมืองที่เปลี่ยนไป เพื่อวาดภาพให้เห็นว่าทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง ซึ่งทำให้เราเห็นภาพที่ใหญ่และซับซ้อนขึ้นมากครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าที่ดังไปทั่วโลก เรื่องที่ทรัมป์ประกาศว่าจะซื้อเกาะกรีนแลนด์ ซึ่งในคลิปนี้เขาเล่าได้แสบสันมากเลย เขาบอกว่ามันเริ่มต้นเหมือนหนังแอคชั่นเลย แต่ตอนจบกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าการยอมจำนนโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ คือมุมมองที่ผู้สร้างวิดีโอนี้นำเสนอก็คือ ทรัมป์กลายเป็นเหมือนตัวตลกของโลกไปเลยในเหตุการณ์นี้
อืม
เขาเล่าลำดับเหตุการณ์ได้น่าติดตามมากนะครับ คือเริ่มจากการที่ทรัมป์ทำท่าทีแข็งกร้าวมาก ส่งจดหมายที่ในคลิปใช้คำว่าจดหมายบ้าๆไปให้เดนมาร์กเลย
โห ใช้คำนั้นเลยเหรอคะ แล้วเดนมาร์กเขาตอบสนองยังไงคะ
นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยน คือสิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะเดนมาร์กเนี่ยเขาเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เขาก็ตอบโต้ด้วยการส่งสัญญาณว่าจะเทขายการลงทุน ซึ่งแค่ส่งสัญญาณนะครับ แต่ก็แรงพอที่จะทำให้ตลาดหุ้น Wall Street ร่วงลงทันทีเลย
อ๋อ คือใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจสวนกลับไปเลย
ถูกต้องครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าโลกการเงินอ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้มากแค่ไหน
แปลว่ายุทธศาสตร์การเจรจาแบบข่มขู่ พอเจอของจริงเข้าไปก็ไปไม่เป็นเลยสิคะ
ใช่เลยครับ จุดนี้เองที่คลิปชี้ให้เห็นว่า ยุทธศาสตร์แบบนี้อาจจะใช้ได้ผลกับคู่เจรจาที่อำนาจต่อรองน้อยกว่า แต่พอเจอกับกลุ่มประเทศอย่างยุโรป ที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจสูง กลยุทธ์นี้ก็พังไม่เป็นท่าเลย ในคลิปใช้คำว่า ทรัมป์ยอมพับเหมือนไพ่ราคาถูกทันที
โอ้โห
และบทสรุปที่เจ็บแสบที่สุดก็คือ ข้อตกลงที่เกิดขึ้นท้ายที่สุด มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับ แต่เป็นข้อตกลงเดิมๆที่สหรัฐมีกับกรีนแลนด์อยู่แล้วมาหลายสิบปี
อ้าว งั้นก็เท่ากับว่าได้อะไรใหม่เลย แค่กลับไปที่เดิมแต่เสียหน้าไปเต็มๆ
มันคือการยอมถอยแบบเต็มรูปแบบเลยครับ
ในคลิปยังบอกด้วยนะคะว่าพฤติกรรมของทรัมป์เป็นเหมือนวัตถุแวววาวที่ใช้เบี่ยงเบนความสนใจ ขณะที่คนวงในกำลังดีลเรื่องอื่นอยู่เบื้องหลัง แถมยังยกคำพูดของทรัมป์ที่ว่าบางครั้งคุณก็ต้องการเผด็จการมาด้วย
สื่อนะครับ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับเดนมาร์กซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ย มันเข้าทางรัสเซียอย่างจังเลย สื่อของรัสเซียถึงกับเฉลิมฉลองเลยนะครับ เพราะแนวคิดของทรัมป์ที่ทำให้พันธมิตรตะวันตกสั่นคลอน มันสอดคล้องกับสิ่งที่ประธานาธิบดีปูตินต้องการเห็นพอดี
พอเห็นภาพเลยค่ะ ว่าการเสียหน้าครั้งใหญ่บนเวทีโลกแบบนี้ มันต้องส่งผลสะเทือนกลับมาในประเทศแน่ ๆ แล้วในคลิปเขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับคะแนนนิยมในบ้านยังไงบ้างคะ
นี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเรื่องเลยครับ เพราะความล้มเหลวภายนอก มันไปซ้ำเติมปัญหาภายในที่กำลังก่อตัวอยู่แล้ว ในคลิปมีการอ้างอิงผลสำรวจจาก The Daily Beast ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก เขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ลงคะแนนให้ทรัมป์และกลุ่มอนุรักษ์นิยม ยอมรับว่าประเทศกำลังเดินไปผิดทาง
เดี๋ยวนะคะ ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ ของฐานเสียงตัวเองเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครึ่งหนึ่งเลย
นี่มันเป็นตัวเลขที่สูงมากจนไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ในคลิปเขาอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ายังไงบ้าง
มันสะท้อนรอยร้าวที่ลึกมากครับ และที่หนักไปกว่านั้นคือ การอ้างอิงหน้าแรกของ Drudge Report ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าเว็บนี้เป็นเหมือนคัมภีร์ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในอเมริกาเลย
อ๋อ คือเป็นสื่อของฝั่งเดียวกันเอง
ใช่ครับ การที่เว็บนี้กล้าขึ้นคะแนนความนิยมของทรัมป์ไว้ที่ 35%ถือเป็นสัญญาณที่อันตรายมากสำหรับเขา มันไม่ใช่สื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตี แต่นี่คือคนในบ้านตัวเองที่เริ่มส่งสัญญาณ
เหมือนเป็นเสียงเตือนจากในค่ายของตัวเองเลยนะคะ มันน่าสนใจว่าทำไมเว็บไซต์อนุรักษ์นิยมอย่าง Drudge Report ถึงกล้าทำแบบนั้น มันสะท้อนรอยร้าวภายในกลุ่มเองด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ และในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ เขาไม่ได้มองแค่ตัวเลข แต่พยายามวิเคราะห์เชิงจิตวิทยาเลย เขาตีความว่าผลสำรวจพวกนี้เป็นเหมือนบาดแผลลึกที่กรีดลงบนอัตตาที่เปราะบางของทรัมป์
อืม
และเมื่อคนแบบเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกทำร้ายกำลังจะพ่ายแพ้ เขาก็จะยิ่งมีแนวโน้มที่จะทำอะไรที่เสี่ยงและบ้าบิ่นมากขึ้น ซึ่งในคลิปเรียกว่าการเดิมพันแบบเผด็จการ หรือ autocratic gamble เพื่อทวงคืนภาพลักษณ์ความยิ่งใหญ่ของตัวเองกลับมา
พอเห็นว่าคะแนนนิยมในบ้านเริ่มสั่นคลอนแบบนี้ มันก็น่าสนใจนะคะว่าคลิปนี้วิเคราะห์พฤติกรรมของกลุ่มผู้สนับสนุนว่าอย่างไรบ้าง ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่วิจารณ์ได้เจ็บแสบที่สุดเลย
ใช่ครับ เขาพุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้สนับสนุนชาย หรือที่เรียกกันว่า MAGA Men โดยใช้คำที่รุนแรงมากอย่างยอมจำนนหรือ submissive แล้วก็คำว่า beta หรือ beta
คำว่าเบต้านี่ อาจจะต้องอธิบายเพิ่มหน่อยไหมคะ เพราะมันท่านอาจจะไม่คุ้นเคย
ได้เลยครับ คือคำว่าเบต้าในบริบทนี้มาจากแนวคิด Alpha Male กับ Beta Male ครับ โดย Alpha ก็คือจ่าฝูง เป็นผู้นำ ส่วน Beta เนี่ยจะถูกใช้ในเชิงดูหมิ่น ว่าเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ตาม ขี้ขลาด ไม่มีความเป็นผู้นำ ซึ่งมันย้อนแย้งกับภาพลักษณ์ความแข็งกร้าว ความเป็นชายชาตรี ที่กลุ่มผู้สนับสนุนนี้พยายามจะแสดงออกอย่างมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพยายามจะแสดงภาพลักษณ์แบบหนึ่ง แต่พฤติกรรมที่แสดงออกมันกลับตรงกันข้าม
ใช่เลยครับ ประเด็นที่ผู้สร้างคลิปพยายามจะชี้ให้เห็นคือความขัดแย้งภายในเนี่ยแหละครับ
ในคลิปมีตัวอย่างที่ชัดมากคือกรณีของไมค์จอห์นสันที่ออกมาพูดว่าทรัมป์สมควรได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ถูกนอร์เวย์กีดกัน
ครับ
ซึ่งในคลิปเปรียบเทียบได้แสบมากว่ามันไม่ต่างอะไรกับนักแสดงชาวอังกฤษที่โกรธ รัฐบาลสหรัฐที่ไม่ยอมให้รางวัลออสการ์กับตัวเอง คือมันเป็นตรรกะที่แปลกมาก
ใช่ครับ นั่นคือตัวอย่างของสิ่งที่เขาเรียกว่า จิตใจรังผึ้งหรือ Hive Mind คือคิดเหมือนกัน พูดเหมือนกัน ปกป้องกันในทุกเรื่องแบบไม่ลืมหูลืมตา
ๆ อืม
แล้วคำย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดที่คลิปนำเสนอก็คือ กลุ่มคนที่เชิดชูความเป็นชายแบบสุดโต่งกลับแสดงพฤติกรรมยอมจำนนต่อผู้นำเพียงคนเดียวอย่างสิ้นเชิง และก็ยังชี้ไปที่ความขัดแย้งในตัวทรัมป์เองด้วยว่า ในขณะที่ผู้สนับสนุนมองเขาเป็นต้นแบบของความเป็นชาย แต่ก็เป็นคนเดียวกันที่แต่งหน้าจัดเต็ม และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับนินทาคนที่ไม่ชอบหน้าเขาผ่านโซเชียลมีเดีย
ทั้งหมดนี้มันก็เลยกลายเป็นภาพที่ทั้งซับซ้อนและย้อนแย้งในตัวเอง แต่การวิเคราะห์ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ ช่วงท้ายของคลิปเขาดึงภาพออกมาให้กว้างขึ้นไปอีก แล้วก็ตั้งคำถามสำคัญว่า ตกลงแล้วปัญหามันอยู่ที่คนคนเดียว หรือมันเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านั้น
ครับ เขาไปไกลกว่านั้นเยอะเลย เขาได้ยกทวีตของลาสคริสเตนเซนที่เขียนข้อความที่ทรงพลังและท้าทายมากว่า ปัญหาไม่ใช่ทรัมป์แต่ปัญหาคือสหรัฐอเมริกา
โห เป็นคำกล่าวหาที่แรงมากเลยนะคะ แล้วเหตุผลที่เขายกมาคืออะไรคะ
ในสายตาของโลกภายนอก มันจึงดูเหมือนว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ยอมรับพฤติกรรมแบบนี้ได้ และมันเท่ากับว่าอเมริกาเองกำลังทรยศต่อระเบียบโลกที่ตัวเองเคยเป็นคนสร้างมันขึ้นมากับมือ
แต่ผู้บรรยายในคลิปก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคำวิจารณ์นั้นทั้งหมดใช่ไหมคะ เหมือนเขาจะยอมรับส่วนหนึ่งแต่ก็มีมุมมองที่ต่างออกไป
ถูกต้องครับ เขายอมรับว่าคำวิจารณ์นั้นเจ็บปวดแต่ก็มีส่วนจริง เขาบอกว่าเขาก็ผิดหวังกับสถาบันหลักๆ ของประเทศเหมือนกัน แต่เขาก็แย้งว่ามันมีอีกด้านของเรื่องราวที่คนภายนอกอาจไม่เห็น นั่นคือการต่อต้านที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งในรูปแบบของสื่ออิสระที่กำลังเติบโตขึ้นมาก หรือการชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นแทบทุกวันในเมืองต่างๆ
อ๋อ
แต่เนื่องจากสหรัฐเป็นประเทศที่ใหญ่และมีความหลากหลายสูง การต่อต้านนี้มันเลยดูกระจัดกระจายไม่เป็นเอกภาพเหมือนในประเทศอื่น ๆ
เหมือนกับว่าเสียงมันกระจายออกไปเลยไม่ดังเท่าที่ควรจะเป็น
ประมาณนั้นเลยครับ และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้ เพราะหลังจากที่พิเคราะห์มาทั้งหมด ข้อเรียกร้องสุดท้ายของเขา ไม่ใช่การเรียกร้องให้คนออกไปโจมตีทรัมป์
ค่ะ
แต่เป็นการหันกลับมาสร้างแรงกดดันต่อนักการเมืองในฝั่งประชาธิปไตยของตัวเอง ที่เขามองว่าอ่อนแอ และเอาแต่เล่นเกมประนีประนอมกับพวกฟาสซิสต์
โอ้โห
เขาเรียกร้องให้ฝ่ายตัวเองลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างจริงจังและเด็ดขาดเสียที
น่าสนใจมากค่ะ กลายเป็นว่าบทสรุปมันหักมุมกลับมาที่การปฏิรูปฝั่งตัวเอง ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราได้จากการสำรวจแหล่งข้อมูลนี้ก็คือ มุมมองที่ว่าปัญหาการเมืองอเมริกันมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องตัวบุคคลอย่างทรัมป์ แต่มันเป็นเหมือนอาการของโรคที่ใหญ่กว่านั้น คือความเสื่อมศรัทธาในสถาบันหลัก และความแตกแยกที่ฝังรากลึกในสังคม
ใช่เลยครับ มันคือความสะท้อนของความตึงเครียดระหว่างภาพลักษณ์ที่อเมริกาอยากจะนำเสนอต่อชาวโลก ในฐานะผู้นำโลกเสรี กับความเป็นจริงภายในประเทศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและซับซ้อน ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ความตึงเครียดนี้มันก็ส่งผลกระทบออกมาสู่ภายนอก กระทบทั้งพันธมิตร และระเบียบของโลกอย่างที่เราเห็นกันอยู่
ค่ะ ซึ่งการที่แหล่งข้อมูลนี้จบลงด้วยการเรียกร้องให้มีการสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายการเมืองของตัวเอง ก็นำมาสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายให้เราเหมือนกันนะคะว่า ในยุคที่การเมืองมันแบ่งขั้วรุนแรงถึงขนาดนี้ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืน มันจะเกิดจากการมุ่งต่อสู้เอาชนะฝ่ายตรงข้าม หรือมันจะเกิดจากการหันกลับมาปฏิรูปอย่างจริงจังในฝ่ายของตัวเองกันแน่